สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนะสารพัดคลิปนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่เราสอนวิธีการประกอบแล้วก็รีวิวนะคะ คลิปนี้จะมารีวิวขาตั้งกล้องตัวนี้นะคะ
หน้าขาออก จะปรับได้สับสองระดับ
นี่นะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้สามระดับนะคะ
ดูลงมาหน่อย
ปึ๊บ เราต้องงะขาออกนะคะ อันนี้ปึ๊บ ได้บ่เห็นบ่เห็นบ่
อืม
ไหนเห็น
นี่นะคะ มันงะออกแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ปรับได้สองระดับนะคะ สองระดับ
ยืดลง แล้วก็ล็อก
แล้วก็มันจะมีตัวล็อกปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะคะ เราอยากใช้ขนาดหนึ่งก็นี่นะคะ มันก็จะประมาณนี้ แต่ขนาดอันแรก อัน อันแรกสั้น ขนาดนี้ก็พอดีแล้วนะคะ เพราะมันสูงอยู่แล้ว นี่นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถหมุนได้ นี่นะคะ
ขึ้นยกซ้ายยกขวาก้ม
สามารถหมุนได้แบบนี้ได้นะคะ
ก้มได้ ก็สมราคาสองร้อยสามบาท
ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคา สองร้อยสาม บาทนะคะ ตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะคะ นี่หมุนได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เขา เขายังให้รีโมทมาด้วยนะคะ เป็นรีโมทในการสั่งถ่ายรูป สั่งถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับโทรศัพท์ของเรากันค่ะ
นี่นะพอแล้ว
นี่นะคะ โทรศัพท์ เราจะลองเอามันหนีบใส่ตรงนี้กันค่ะ ให้เราปรับขนาด แล้วก็ขาตั้งกล้องดีก่อนนะคะโอเค
พี่หวาน
อืม
วางตรงพื้นได้ไหม ตรงเนี้ย
อืม
ตรงด้านหัวมันไม่เห็น
เห็นยัง
เห็นนิดนึง
เห็นยัง
ไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่
เห็นบอนะ
ขยับไปอีก
บ่เห็น
ขยับไป
เห็นหัวหรอเห็นหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะค่อยตัดนะ
กล้องบ่ เห็นหัวกล้องบ่
บอกว่าเห็นเลย ต้องนั่งเห็นข้างล่างก่อนที่นั่นเนี่ย
เออนั่นละค่อยเห็นหัว
เดี๋ยวนะ ไหน
เห็นหัวแล้ว
โอเค เห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอามันก็ลืมสต็อปคลิปเนาะ บอกดิ โอเค นี่นะคะเราจะมาลองใช้กับโทรศัพท์ของเรากันนะคะ นะคะโทรศัพท์ให้เรานะคะ นี่นะคะมันจะเป็นที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเราหมุนออกมาค่ะหมุน มันก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้มันจะสูงขึ้นให้เรา เอาโทรศัพท์ใส่เลยนะคะหมุนขึ้นอีกค่ะหมุนขึ้นอีก จนกว่าจะใส่โทรศัพท์เราได้นะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอ้ ตอนนี้ก็ยังใส่ไม่ได้ค่ะหมุนขึ้นอีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วพอเราใส่ได้แบบนี้นะคะให้เราหมุนตรงนี้กลับนะคะปึ๊บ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  นี่มันก็จะล็อกพอดีนะคะจะไม่หลุดไปไหนเลย นี่นะสามารถปรับได้แบบนี้เลย แบบนี้ได้นะคะ สามารถโยกขึ้นโยกลง หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็สามารถทำตรงนี้ให้มันเป็นหมุนซ้ายหมุนขวาแทนอันนี้ได้นะคะแต่ส่วนมากจะนิยมใช้ตรงนี้หมุนนะคะมันจะเป็นตรงนี้ให้จับหมุน
มีคนปั๊บก้มแล้วนี่
นี่นะคะนอกจากนี้ยังมีที่เก็บรีโมทของเราด้วยนะคะ นี่นะคะตรงนี้ค่ะถ้ารีโมทเสียบเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะปึ๊บนี่นะคะเป็นที่เก็บรีโมท เสร็จแล้วค่ะ
ประมาณนี้แหละรู้แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนะสารพัดคลิปด้วยนะคะ
สับตะไคร้อ่ะ สับตะไคร้อ่ะ
ขอบคุณครับ ครับปิด ปิดปิดหอปิด
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าอย่าลืมรอชมคลิปอื่นๆนะคะ